ดีลแรก ทรัมป์บรรลุข้อตกลงการค้าฉบับแรกกับ ยู เค โดยสหรัฐจะลดภาษีรถยนต์และเลิกเก็บภาษีเหล็กนะครับ ส่วนสหราชอาณาจักรจะนำเข้าสินค้าเกษตรของอเมริกามากขึ้น ดูทรงแล้วเนี่ยนำเข้าสินค้าเกษตรมากขึ้นนะประเทศต่างๆที่มาดีลกับสหรัฐ เดี๋ยวก็จะมีนำเข้าพลังงานนำเข้า แอล เอ็น จี ก๊าซธรรมชาติเหลวมากขึ้น ผมเล็งไว้เลยว่า เค ที Energy เนี่ยมีหุ้น Oil and Gas ในอเมริกามากมายนะครับ ก็น่าได้ประโยชน์อยู่ละนะครับก็ เค ที Energy นะตอนนี้ชอบมากอยากให้เข้า ตลาดการเงินโลกขานรับข่าวดี หุ้นสหรัฐปิดเขียวทุกดัชนีหลักๆ นำโดยหุ้นขนาดเล็ก Russell สองพัน บวก หนึ่งจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ซึ่งบวกเพียง ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ บิตคอยน์พุ่งทะลุแสนดอลลาร์สวนทางราคาทองคำซึ่งดิ่งลงจนหลุดระดับ สามพันสามร้อย เหรียญต่อออนซ์ ตอกย้ำวิวใหญ่สุดของเราเวลานี้คือทองขาลงขายเถอะครับ สัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ พุ่งทดสอบ หกสิบ เหรียญต่อบาร์เรลนะครับ ก็ตามมุมมองของเราที่ตอนนี้มองบวกมากๆ ว่าน้ำมันน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วแถวแถวแถวห้าสิบห้ากว่านั่นแหละ ดับเบิลยู ที ไอ แล้วก็เก่งนะครับ เก่งเก่งจริงๆเลย คาดหวังว่าในปีนี้อาจจะได้เห็นนะยังไม่ได้เห็นนะ แต่อาจจะได้เห็นการปรับตัวลงของปริมาณผลิตน้ำมันดิบในสหรัฐซึ่งจะเป็นเรื่องใหญ่มาก เรารอคอยมาหลายปีนะครับ ซึ่งตรงนั้นจะเปลี่ยนภาพของน้ำมัน แล้วก็น้ำมันจะกลายเป็น bullish แล้วก็ เค ที Energy เนี่ยน่าจะสร้างเซอร์ไพรส์ได้ในปีนี้เป็น big story นะ เค ที Energy นะครับ ตลาดหุ้นจีนค่อนข้างทรงตัวเช้านี้ คล้ายอยู่ในโหมด wait and see ก่อนผู้แทนจากสหรัฐและจีนจะเจรจากันรอบแรกที่สวิตเซอร์แลนด์ เก้าถึงสิบสอง นะครับ ยืนยัน position ปัจจุบันขายทอง แล้วก็ซื้ออะไรบ้างนะครับ มี สาม อย่าง หุ้นจีน เค ที เอ Shares เค ที China ตอนนี้เน้น เค ที เอ Shares เป็นหลัก เพราะว่า เค ที China เราเน้นให้ซื้อในเดือนที่ผ่านมานะครับ ตอนฮั่งเส็งต่ำกว่า สองหมื่นสองพันสี่ร้อย แต่แค่ซื้อก็ได้นะ แต่ว่าจุดซื้อที่ดีที่สุดเนี่ยผ่านไปแล้ว ตอนนี้เน้น เค ที เอ Shares ซึ่งเราเชื่อว่าน่าจะเริ่มเกิด rotation ในตลาดจีน เพราะว่าเศรษฐกิจดูดีขึ้น รอผลเจรจานิดนึง ถึงเจรจาได้ไม่ได้ เราคิดว่าไม่ได้ดีลนะ แต่ว่าจีนจะเน้นกระตุ้นเศรษฐกิจ และหุ้นที่ได้รับประโยชน์จากการกระตุ้นเศรษฐกิจมากมายอยู่ใน A shares เนี่ย เรียกว่า economic sensitive stock เอ่ออยู่ใน เค ที เอ Share ด้วยนะ ก็น่าจะได้ประโยชน์นะครับ ตอนนี้เน้นเข้า เค ที เอ Shares วันนี้เลยนะ วันนี้เลยนะ Bitcoin และหุ้นคริปโตนะครับ เป็นอะไรที่เราชอบ เค ที Bitcoin อี ที เอฟ Fund of Fund ยู ไอ แล้วก็ เค ที Blockchain นะครับ ซึ่งเป็นกองทุนติดดาวของเดือนนี้ด้วยนะ แล้วก็เริ่มเกิดผลนะครับ แต่ว่าเราคิดว่าอนาคตของ Bitcoin และคริปโตยังอีกไกล น้ำมันและหุ้นพลังงานเราก็ชอบนะครับ เค ที Oil เค ที Energy Happy Weekend ทุกท่าน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า คุยทุกวันฟันทุกเช้า Fund Today by KTAM สวัสดีครับ